เอาครับ สวัสดีครับผมแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนนะครับเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศอยู่หอประทับนำกันเนาะพี่น้องเด้อ อ่าเสาร์วันที่ ยี่สิบสี่ ครับผมเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะได้เดินทางไป เนาะล่ำขอโชคแม่ตะเคียน วัดบ้านโตไฮเนาะก่อน อื่นก็ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่หอประทับนำกันสำหรับมื้อนี้เช้านี้ สิมีอีหยังแนวทางอีหยังฝากพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ
สาธุสาธุสาธุปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่บริเวณแห่งนี้นะปู่เด้อมาเป็นสักขีพยาน ลูกหลานได้มากราบคารวะปู่
ตาเขาแม็กมาแม่ตาเพิ่นสิว่า
เออมาอีนั่งมามา ไม่ว่างไป อันนี้เสียงปู่ตานะเสียงหล่อๆ เออแต่งตัวเท่เว้ยอืมอืมอืม อ่ะอีนั่งหลาว่าจังหลายนะลูกมา
ค่ะ
มาหอดแล้วอีพอเอ้ยใจจดใจเจ้า
โอ้ยดีใจหลาย
อยากมาหาอีพอตั้งแต่โดนๆคนแล้วค่ะ บ่ทันมีโอกาสมาถึงเวลาอันสมควร ได้มากราบข้าระวะพอได้เอาผ้ามาถวายเนาะเนาะร่วมปัจจุปัจจัยร่วมทาง มาด้วยใจด้วยพอวะค่ะ
ค่ะ
มาด้วยจิตมาด้วยใจอันเป็นกุศล ผลระบุญฝันเห็นเรื่อยอยู่ได้
ค่ะฝันเห็นตลอดค่ะร้านน้อยๆกับฝันเห็น
เอ้า ว่าฝันจังไรลูกหลานพอ
โอ้สาธุ
เออถือว่าฝันได้จังไรอืม
หนัวอยู่
อืมน่ารัก
มีความพยายามแฮง
อยากมา อยากมาตั้งใจอีพอเออไปเข้าตั้งฝันผู้ขาว่าผ่านมาอืม
โอ้
อ่ะ อันนี้พอได้รับแต่ให้มิโชคมิรักมิโชคมิหวานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อุ
สาธ
หายเงินไหลน่องหายทองไหลมากิจการงานหายเจริญก้าวหน้าเฮ็ดอีหยังบ่ทงพ่อได้ก็ให้ได้เฮ็ดอีหยังบ่ทงพ่อรวยก็ให้รวยแล้วลูกเด้อห่างไม่ดีได้ลูกหลาน
สาธุ
หูจักลูกหลานบ่หูจักลูกหลาน
หนูก็คิดว่า
ลูกหลานปู่ตา
หนูหนูพยายามตลอดหนูอยากมาตลอด
อืม อยากมาอีพอได้ว่าแล้วลูกหายมาฉันจังมาหายอ้าวจังมาหายอีกเลย
ให้ตลอดค่ะ อีพ่อหนูได้พวงมาลัย
พวงมาลัยนะปู
เออคักมามาลูกมามามาเออ
พวงมาลัย ความตั้งใจหนู ให้เจ๊แตงโมหาไว้ถามหนูอยากว่าถือใจได้มาละมะลิ
เออดีร้ายดีร้ายอาไม่โชคไม่ราไม่โชคไม่หมานแล้วลูกเด้อได้รับปากรับข้ามอีพอแดงว่าค่ะ
จ้า
ได้บนบานท้ายก้าวขอไม่คิดไม่ใจได้จมปากจมข้าวนี่
จมค่ะอยากได้
เอออยากได้พ่อได้มาหาอีพอแล้วพอเออก็ได้โชคได้ลาภหลายเถิดไม่พอ
ได้หลายอยู่แต่ว่าโพสหนีก่อนพอดับ
อืม เออว่าไปงานว่าไปงานใจเย็นเย็น
บัดรุ่น บัดรุ่นใดอีกลูกก็สิมาอีกคือเก่ามาบ่ได้หนูก็สิโอนมาเอามันไกล
อืม เออว่าไปงานลูกว่าไปงาน
ได้ใจได้มาแล้วได้ฮอดแล้วดีใจหลาย
บ่ บ่ว่าก็ไปบอกให้ฝันดูอะไร
สาธุ
อืมไปทั้งใดดูนะ
เอาตรงๆอย่างนั้นล่ะพ่อเอ้ยลูกหลานตัดสินใจได้
หนึ่งห้าเก้าว่าใส่เอไป
ถูกต้องค่ะตัวนี้แหละ
ไปไหมพ่อไปบอกให้ว่าไหม
แม่นค่ะ
ของแท้ไหม
เขียนเขียนใส่เขียนใส่ถูกกับแม่นบ่พ่อ
โอ้ยก็มีแต่พอของจากของบนบานฐานกล่าวพอพอมากับไรจังฐานตัวจังฐานลูกหลานพอได้เชื่อได้สั่งแล้วลูกเด้อได้กินได้ท่าน
จ้า ค่ะ ลูกยังไม่ตาย
นางเราได้มาหาพอได้มากราบข้าวเราว่าขั้นไปให้จังทันกับว่ามาหาพอได้ ว่าได้มาได้เงินข้ามกับว่าไม่ว่าทัน เออหาขั้นมาหาพอกับมากราบมาข้าวเราว่าแล้วลูกเด้อพอกับได้หายทันได้จมปากจมคำนอนความทุกข์ความหนักว่าลูกมักกดเอาแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
เออจังมาก็ดีคือจังมาก็ดีคือเออช่วยปลดเปลี่ยนมีชิ้นทุกข์หนักไป อืมลูกหลานพอมาละเอาเอาแล้วลูกลูกอยู่ไม่แห้งลูกเอาเอา
หลาย ตัดสินใจว่าสิฆ่าตัวตายก็อดเอา
เออว่าตายแล้วไม่ถึงไปตายแค่หนังประช้าไปหนีก็คือ
อีพ่อมาช่วยลูกยังหันใจได้
อืมว่าตายหรอกอืม ถ้าคือไปตายแค่หนัง ข้านหายใจบานั่นถึง
มันอึดหลายพอมันหันใจบ่ออก
เออมันมันหายใจได้ไปบาท
ได้ละค่ะได้ละ
นั่นเห็นว่าแล้วว่าตายค่ะ
โอนได้หลายอย่างเหลืออีก
ไม่ไปจังทันตัว
เหลืออีกอยู่บ่หลายดอกพอประมาณสองล้าน
เอออดเอาว่าตายง่ายหรอกอืมหันชอบคือตายก็หันใจว่า
หนูก็วางสั่น
อืมอย่าให้มันใจขาดเด็ดขาดเด้อ
เอาหนูก็วางสั่นแล้วอีพ่อสิซอยหนูอยู่หนูว่าพ่อสิซอยหนูอยู่พ่อสิซอยหนูตลอด
อืม ค่อยไปเรื่อยๆค่อยไปเรื่อยๆแล้วเอาเครียดอย่างมึงกักว่า
ค่ะจ้าหนูเอาเทื่อเดียว
เออถ้าร้อยเอาแล้วลูกเด้อพ่อกระเทียให้ไปเรื่อยๆนั่นแหละอย่าไปใจนอกอย่าไปนอกใจ
จ้า จ้า จ้ามีอีนั่งในเพิ่นฝากมาไหมตาเอาเอาโทรศัพท์มาแหน่บ่ฮู้ชื่อเพิ่น
อืม อืมได้ละ
เอามา
ร่วมบุญไปเรื่อยๆลูกเธอถอยแค้นไป
เอามา เอามาเอาโทเอากระเป๋ามาเลย
ด้วยบุญบารมีจากของคอยคอยถางไปแล้วลูกเด้อ
จ้า
เพราะไปหนังหลักลูกหลานพ่อว่าให้อดตายหรอก
โอ้
หัวที่ตายก็เรียกว่าตายว่าแต่โจ้งหลายมา
จม
อู้อังหลายว่าไม่ทางออกว่าแต่
อุกหลาย
ไม่ได้อีพอมาแบบที่คอยแบบ
ผู้ใดก็บ่บ่บ่ได้ดอกนอกจากอีพ่อซอยหนูเท่านั้นหนูว่าโทรศัพท์อะตา
อืม คอยเป็นคอยไปอืม
โทรศัพท์นั่งอยู่ไส
ว่างอ่ะเพราะปล่อยให้ตายหรอก
บูชาบูชาปู่นั่น
อยู่พุ่นบ่ โอ้
ปูท่าปูนั่นจังไรปูทางกระจายกันตัว
พูดนั่น
ว่าไม่ปูนั่นจังยังนี้จะปูทางกระจายเขาปูทางแต่
แล้วแล้ว เราบ่ค่อยคล่องดอกพ่อหนูหนูบูชาไปแล้วองค์หนึงหนูสิบูชาอีกองค์หนึง
อืม เออเดี๋ยวพ่อจะเอาตัวขังขังองค์ขังขังหายว่าเป็นตัวเด้เป็นองค์ละ
สาธุ
เอาองค์ขังขังไปเลยอีพ่อว่าท่านว่า
เอาองค์ขัง
เออขังเมื่อไหร่รู้ไหมเป็นยังจังถือว่าขังขังไว้ในแองคนน่ะ
นั่ง น้องวันเขียนในลูกเพิ่นซื้อจังได
พ่อเถื่อนหายเมื่อชูองค์แล้วลูกเราได้ดีเมื่อนั่นน่ะปูรังแตกกระดีปูทั้งกระจายกระดี คำคูณให้ลูกร้านอยู่เย็นเป็นทุกอืม อยู่ที่เฮาทัดท่าแล้วลูกเด้อของมืออยู่ที่เฮาทัดท่าเฮาทัดท่าอึ้งยังก็เกิดขึ้นได้แล้วลูกเด้อ
จ้า
อืมอึ้งยังก็เกิดขึ้นได้ห้างไม่ดีได้
บ่คิดถึงหลาย
เอาพ่อที่เอาให้ทั้งสองเลย เอาพระถังกระจาย กับปูรังแตก เงินมันจังแตกมากเงา เงา เงาขึ้นได้อืม อันนี้คือ
อันนี้บ่จ้า
ปูทั้งกระจาย อืม อีย่างปังปาน
จ้า
ได้เงินวัน
ได้ยินอยู่จ้าปู่
จ้า
เด็กพระหลังแตก ปูฤาษีหลังแตก รุ่นเก้าห้าห้าเก้า อันนี้รุ่นห้าเก้า รุ่นฉลองโบสถ์
เปิดเปิด
อืม อืมรุ่นฉลองโบสถ์ได้ ปูหลังแตกว่ามันธรรมดาเลย เออให้ลูกร้าน เอาไปติด ตนติดโตไว้แล้วลูกเราเป็นของพิเศษอืม ของรักสงรักษาลูกร้านบ้านเมืองให้ลูกเดินเป็นทุกข์ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากเอาอาจารย์มากว่ะอืม เขามาอืม ได้มากก็ได้ของดีอืม ไปรักสงรักษา
สาธุ
ให้ลูกเดินเป็นทุกข์ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากบาท
เป็นบุญค่ะสาธุสาธุลำบากหลาย
อืม อืม บ่ให้ทุกข์บ่ให้ยากแล้วลูกบาทนึงแล้วให้จะเริ่มจะเริ่มได้มาหาพอแล้วแล้วลูกแล้ว
สา โอ้ยเดี๋ยวมาหาพอดีใจหลาย
ขั้นพอว่าชอยก็คือตายอีหลีได้
จ้ายายสิขาดที่ดีค่ะ
อืมเราไม่ทางนะพอเอ้ยตันไปหมดว่าจ้ะ
ตันแห้ง
ให้เจ้าไปเขียนขั้นพอเขียนให้คักคักกับว่าเห็นว่า
สาธุ
อืมว่ามันใจด้วยพอเสียงไปเสียงตายได้พอหนึ่งว่าค่ะ
ค่ะ
อืมเอาโชคโชคหมานหมานแล้วลูกเด้อ
ไปจิ้มหมองใดก็จิ้มแต่หนึ่งหาเก่าบ่โตดบ่หยังจนว่างงเอ้าเฮาคือบ่โตด
อืม อืมเอาคำคำคุ้นคุ้นลูก รุ่นพระถังกระจาย พระถังกระจายรุ่นเก่าสองอืม
รุ่นเก้าสองเนาะปู่
เออรุ่นเก้าสองละ อืมผู้รักแตกรุ่นห้าเก้าละ
อ๋อปู่หลังแตกรุ่นห้าเก้า
ผู้จักหนังมาผู้จักว่าว่าหนัง ว่ารู้เรื่องหนังแล้วลูกหลัง รู้จักไหมปูรังแตก รุ่นฉลองโบสถ์ห้าเก้า
จ้า
เออ พระช้างกระจาย รุ่นจะช่างประตูโขง เก้าสองอืมช่วงประตูโขงบาท ประตูโขงรุ่นไหนรู้จักไหม อีร่างหลาได้มากแต่ว่าชอยค่ะ เออประตูโค้งนะมาสั่งท้ายบุญมาซอยกันสั่งนะลูก
ค่ะ ค่ะ
เออพ่อกะเลยคือให้โชคให้ราบให้โชคให้มา ขั้นบ่ให้ลูกหลานกับบ่มีเฮ็ดมีกินมีท่านนะลูกเนาะ
จ้า
แบ่งกินแบ่งไข่แบ่งท่านแล้วลูกแล้วจังสิจะเริ่มไปมา
จ้า
ประตูโขงรุ่นเก้าสี่ เก้าสี่ ตามหัวไหมพ่อว่ากัน
รุ่นเก้าสี่
ตามใจ กลับหัวก็เป็นหกสี่ได้เนาะ
อ่ะ
แม่ว่าอีนั่งนกเกียบ
กับปู
หกสี่เก้าสี่นะครับเนาะ
มันก็ตรงกับมาขาวปูตัวนี้
เออมากับกลับหกสี่ก็ได้ได้อืม แต่ข้างประตูโขงรุ่นเก้าสี่หรือหกสี่ก็ตามใจ
กลับหัวไปพร้อมละปูมันจังสิได้ประตูโค้งจังสิแล้ว
ตามใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาหกเก้าสี่ได้ได้ป่ะปู
โอ้
หกเก้าสี่เหรอ
หาเฮงว่าปู
สงสัยนะ อันนั้นแล้วแต่บุญใครบุญมันเด้อ เออพิจารณาดูก่อน ก่อนคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจเด้อเด้ออืมนั่นแหละลูกได้เก็บได้สั่งค่อยค่อยค่อยสั่งไปน้ำขันเด้อลูกเด้อ
เก้าเจ็ดสองละพ่อ
อืม
เก้าเจ็ดสองละค่ะ
เจ็ดท้องมีไหมพ่อมีรางวัลไหมเดี๋ยวลงไปจะไปดีแล้วอืมเลขท้ายของตัวตัวไหนอยู่ท้ายมันพ่อเลขท้ายของตัว เขานั่งถ่ายอยู่นะ
มาอีหลีบ่ปู
ถามว่ามีรางวัลว่าพอมีรางวัลเป็นยังถือว่าไม่ขั้นถือ
แล้วนั่งขายอีหลีตัวนี้
พออันนั่งถ่ายอยู่หันมือนี่ มีรางวัลไงนี่รางวัลไงได้อีนั่งกองกอยหีบแรงลงไปนะ
เออนี่สิไปยิบที่วัดปู
<laughs> อืม
อยู่วัดก็ยืดได้อยู่นี่ก็ยืดได้
โอ
เพราะว่าเขาส่งมาให้อยู่
้ จงไว้
เขาส่งไว้
เออเขาเหลือไว้ให้อยู่เนาะ
จักไปละปู
เขาส่งไว้ จักไว้ว่าที่บ่ถามกระสอง
อืม
อืม
บ่ถามกระสอง เดี๋ยวพอเบิ่งกันก็พอมันไม่โตได้ว่า เขาขาที่ไปยึดว่าไปมาต่างว่ากวางว่าไก่อีง่างหว่ามาต่างว่าไก่อ้าวเรียกรถจากของขี่มาให้หนังก็บ่ถือ
อืม
ว่าท่านได้ซื้ออยู่พอ
เอาดากมันเขามาเบิ่งได้ไหม
อืม
มันตัวไหนล่ะครับ
กำลังกำลังว่าสิถามพออยู่เป็นจังไดดากรถ
พอไม่ยุดดากเขาอยู่ไหนยุดดาก
สามตัวหรือสองตัวพอ
ยุดดาก ไปเบิ่งแล้วก็ไปซื้อเอา
ทะเบียนรถยังจ้ะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวรอทะเบียนรถแป๊บนึง
เออไปเบิ่งว่าดากรถนั่น
โอ้
หกแปดสี่
ปาดโทษ
หกหกแปดสี่
ตรงกับมาเขา
ถอนดากมาเบิ่งกันได้
ร้อยดากแปดสี่
อืม
ทะเบียนรถได้อพี่น้องเด้อ
โอ้หกแปดสี่
แล้วไปเอาทำไมมันไม่อยู่ได้นะ
หกหก แปดสี่นะครับเนาะ
เต็มกระเป๋าละปู
อืม
อืมหกแปดสี่ได้อพี่น้องเด้อเอาตามนั้นตามนั้นเด้อครับ
ไปยึดเอาค่ะ มันเป็นจังทันนะ
สาธุ อ่ะ
ดวงดีได้ดวงร้ายเสีย แต่ว่าไม่โฉก
ปล่อย วันนี้เพิ่นฝากมาอยู่พ่อ
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อหก
เอออันนี้ฝากมากคือ
จ้า
หกหกแปดสี่เนาะพี่น้องเด้อหกสี่เก้าสี่
ฝากไม่โฉกไม่หลาไม่โฉกไม่หวานนะลูกเด้ออยู่เด่นไปทุก
นะครับเนาะตามนั้นสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ให้ครอบครัวอยู่เด่นไปทุกให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมา